สวัสดีครับ ผมคุยเบ็ดตั้ง 100% วันนี้จะมานำเสนอ ทุ่นใบไม้กระดก สังเกตดูนะครับ มันจะไม่เรียบนะครับ มันจะกระดกได้ มาพร้อมกับเบ็ดตั้ง 100% ครับ วันนี้จะเป็นเบ็ดตั้ง 100% แบบเล็บเหยี่ยว กับทุ่นกระดกตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาทำเหยื่อกันก่อน เราตัดตรงปลายก้ามออก ได้เป็นท่อนมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็หาอะไรดันออก ผมใช้ตัววัดระดับน้ำก็ได้นะครับ จะได้เป็นเนื้อกุ้งออกมา ผมใช้ก้ามกุ้งนะครับวันนี้ แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เนื้อตรงก้ามกุ้งนะครับ มันจะเป็นเนื้อที่แน่นนะครับ พอเวลาเราเกี่ยวเหยื่อลงไปเหยื่อมันจะไม่ลุ่ยนะครับ เนื้อมันจะแน่น เราก็ตัดเหยื่อขนาดเท่ากับเม็ดข้าวนะครับ วันนี้คันที่ใช้เป็นคัน DXR Glow นะครับ ขนาด 1.5 เราก็ทำการใส่ปลายสายนะครับ แล้วก็รูดให้แน่น แล้วเลื่อนมาที่ตรงบริเวณด้านบนของปมที่เรามัดไหมไว้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการวัดระดับน้ำนะครับ เราทำให้การวัดระดับน้ำก็คือให้ stopper ตัวล่างแตะน้ำนะครับ พอเราปล่อยลง มันจะกระดกอยู่ในลักษณะนี้ ทำไมต้องทำให้มันกระดกลักษณะนี้ก็คือถ้าทุ่นถอนนะครับ มันจะนอนราบกับผิวน้ำนี่นะครับ ให้ปลายกระดก ให้ปลาย stopper ตัวล่างแตะน้ำนะครับ ทุ่นจะอยู่ลักษณะนี้ ต่อไปนะครับก็คือเราก็บีบหัวเชื้อน้ำลงไป แล้วก็หัวเชื้อผง เราก็ทำการเกี่ยวเหยื่อครับ ให้ปลายโผล่มานิดนึง ทำการจุ่มที่หัวเชื้อน้ำ แล้วก็จุ่มที่หัวเชื้อผง ให้เป็นก้อนอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ลงไปเลยครับ ลงไปก็มีอาการเลยครับ จมลงไปแล้ว จมลงไปแล้ว ถอนครับ เริ่มถอนขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ใบไม้เริ่มนอนแล้วครับ เราก็ชั่งเลยครับ หลุด เราก็เกี่ยวเหยื่อเข้าไปนะครับ จิ้มที่หัวเชื้อน้ำ แล้วก็หัวเชื้อผงให้เยิ้มๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นก้อนเลย เราก็ทิ้งลงไป ถ้าเราจุ่มหัวเชื้อนะครับ เราทิ้งตรงไหนที่มันมีกุ้งนะครับ มันก็จะมีอาการเลย นะครับ มีอาการอีกแล้วครับ เราปล่อยให้มันเล่นก่อน ยกสายไว้นะครับ ยกสายให้ตึงไว้ ถอนแล้วครับ ช่างเรียบร้อยครับ นี่คืออาการถอนครับ ดูง่ายมากเลยสำหรับทุ่นใบไม้กระดก นะครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ ทะลุขึ้นมานิดนึงนะครับเนี่ย ทำการเกี่ยวเหยื่อครับ เหยื่อชิ้นเล็กๆนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ให้ทะลุนิดนึงนะครับ ทะลุออกมาปลายเบ็ดทะลุออกมานิดนึง จุ่มหัวเชื้อน้ำครับ จุ่มหัวเชื้อผง พอเราจุ่มไปนะครับ จะไม่เห็นปลายเบ็ดโผล่ออกมาเลยนะครับ พอเราทิ้งลงไปนะครับ ทิ้งลงไป มีอาการอีกแล้วครับ มีอาการเราก็ยกคันขึ้นครับ เพื่อที่ให้ทุ่นมันแสดงอาการเต็มที่นะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ตอนนี้กำลังเล่นอยู่ครับ ไปแล้วครับ ตัวนี้ทุ่นถอนแล้วนะครับ สังเกตใบไม้นอนราบกับพื้นผมชั่งดูครับ มีน้ำหนักยกขึ้นเลยครับ เสียดาย ก็เกี่ยวเหยื่อเข้าไปนะครับ เหยื่อชิ้นเล็กๆ ให้ปลายโผล่ออกมานิดนึงนะครับ แล้วเราก็จุ่มที่หัวเชื้อน้ำ จุ่มที่หัวเชื้อผง นะครับ เป็นก้อนอย่างนี้เลย พอเราจุ่มไปปลายเบ็ดมันจะไม่โผล่นะครับ เพราะว่าหัวเชื้อมันไปเคลือบไปแล้ว เราทิ้งลงไปดู ทิ้งลงไปก็มีอาการเลยครับ สงสัยกุ้งหิวมากวันนี้ มีอาการแล้วเราก็ตั้งเบ็ดไว้รอเลยครับ รอจนกว่าอาการทุ่นจะนิ่งนะครับถอนแล้วครับ กดลงไปอีกกดลงไปอีก ไปแล้วครับไปแล้ว กำลังกินอยู่ครับ อันนี้ทุ่นยังไม่นิ่งนะครับตัวนี้เริ่มถอนแล้วผมลองชั่งดูครับมีน้ำหนัก เรียบร้อยครับ ทุ่นถอนเขาบอกว่าทุ่นถอนคือสวรรค์ของนักตกกุ้งนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาดเต็มปากครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับ อ่านง่ายมากครับทุ่นใบไม้กระดก ถ้ามันถอนนะครับมันจะทำการนอนราบกับผิวน้ำเลยครับให้เราตั้งให้มันกดลง ให้ปลายกดลงในน้ำนิดหนึ่งนะครับ ผมจะทำการถ่ายแบบเรียวๆให้ดูเลยนะครับไม่มีการตัดต่อเลยนะครับ ใส่เหยื่อเข้าไป ชุบหัวเชื้อน้ำ ชุบหัวเชื้อผง ทิ้งลงไปที่เดิมครับ มีอาการอีกแล้วครับ ทุ่นตั้งครับตั้ง ถอนแล้วครับนอนแล้วครับนอนราบแล้ว นอนราบแล้ว ลองชั่งดูครับ มีน้ำหนัก ไม่มีถ้าไม่มีน้ำหนักเราก็ปล่อยลงไปที่เดิมครับ เราก็ปล่อยมีอาการอีกแล้วนะครับ ถ้าไม่มีน้ำหนักเราก็ปล่อยลงไปที่เดิมครับ มีอาการอีกแล้วเริ่มที่จะราบกับผิวน้ำแล้วครับ ถอนแล้วครับแสดงว่าถอนแล้วราบกับผิวน้ำเรียบร้อยชั่งครับ มีน้ำหนัก เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับอาการทุ่นถอนดูง่ายมากครับสำหรับทุ่นใบไม้ ทุ่นถอนคือสวรรค์ของนักตกกุ้งครับเต็มปากอีกแล้วครับ นี่นะครับ เต็มปาก ไม่มีระแวงครับเบ็ดตั้ง 100% เขาบอกว่าเบ็ดตั้ง 100% กุ้งระแวงก็ดูเอาครับว่ามัน กินเร็วขนาดไหนผมถ่ายต่อเนื่องเลยนะครับแบบเรียวๆเลย ไม่ต้องตัดต่อเอาเหยื่อใส่ครับชิ้นเล็กๆถ้ากุ้งกินนะครับถ้ากุ้งกิน เราใส่เหยื่อชิ้นเล็กๆพอครับเพราะว่าเราวัดจะได้ไม่ค่อย จะได้ไม่หลุดจุ่มหัวเชื้อน้ำครับ จุ่มหัวเชื้อผงเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ทิ้งลงไป ลงไปก็มีอาการเลยครับ อันนี้ผมไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ ผมถ่ายเรียวๆเลยครับ ทิ้งลงไปถ้าใส่หัวเชื้อเนี่ย บริเวณนั้นมีกุ้งมันจะแย่งกันเลยครับ อันนี้มันเริ่ม มันกำลังเล่นอยู่นะครับ เล่นอยู่ถอนแล้วครับ เห็นไหมครับ มันจะราบกับผิวน้ำเลยครับ ถ้ามันถอน เห็นไหมครับ จริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยจังหวะเนี้ยผมชั่งได้เลยครับ เห็นไหมครับ พอมีน้ำหนักยกขึ้นเลยครับ เห็นไหมครับ หลุดไปเฉยๆนะครับ เมื่อกี้มันติดปลายไม้มันเลยยกไม่สุด ถ้างั้นก็เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งครับ วันไหนที่กุ้งกินนะครับ วันนั้นทุ่นจะถอนบ่อยมาก เพราะนั้น เราดูอาการทุ่นถอนให้เป็นนะครับ ผมถ่ายต่อเนื่องเลยนะครับ เรียวๆเลยไม่ตัดต่อ เสียบเหยื่อเข้าไปครับ เสียบเหยื่อเข้าไป ถามว่าทำไมมันกินดีจังเลย กินดีครับ บ่อเล็ก ผมปล่อยกุ้งเยอะมาก เพราะว่า ผมไปตกมาไว้หลายกิโลมากเลย บ่อปิดครับ ต้องเอามาถ่ายที่บ้าน ไม่ต้องดราม่านะครับทำไมกุ้งกินเร็ว เพราะว่ามันกุ้งมันเยอะครับ กุ้งมันเยอะจริงๆ ผมมาถ่ายให้ดูอาการของทุ่น นะครับ ว่าเราจะวัดตอนไหน เราจะตัดสินใจวัดตอนไหน ทุ่นถอนเป็นยังไง ทุ่นจมค้างเป็นยังไง ปล่อยลงไปครับ มีอาการอีกแล้วนะครับ สังเกตดูทุ่นใบไม้นะครับ เราจะสังเกตง่ายเพราะว่ามันใหญ่มากนะครับ มันกระดกนิดเดียวก็มีรอยกระเพื่อมของน้ำแล้วเห็นไหมครับ มันจะเป็นรอยกระเพื่อมของน้ำ จมแล้ว ตั้งแล้ว พอตั้งเราก็ยกเชือกค้างไว้ครับ ยกเอ็นค้างไว้ รอจังหวะครับ รอจังหวะ รอจังหวะ ตอนนี้มันเริ่มกินกระดกค้างแล้วนะครับ ผมลองชั่งดูครับ มีน้ำหนักครับ พอมีน้ำหนักกระดก นิดหนึ่ง ข้างบนเป็นต้นมะม่วงนะครับ ถ้าไม่ติดต้นมะม่วงนี้ได้หลายตัวแล้วนะครับ เพราะว่า พื้นที่ในการวัดมันมีน้อยมาก เนี่ยข้างบน นิดเดียวก็เป็นต้นมะม่วงแล้ว นะครับ มันเลยไม่มีพื้นที่ในการวัด เพราะนั้นถ้าเราวัดตามจังหวะมันได้หลายตัวแล้วครับ ต่อไปครับทำการเกี่ยวเหยื่อ จิ้มหัวเชื้อน้ำ จิ้มหัวเชื้อผง ผมจะทำให้หัวเชื้อผงนะครับ มันเคลือบ เหยื่อนะครับ พอเคลือบเหยื่อลงไป พอมันลงไปในน้ำมันจะกระจายฟุ้งออกกุ้งบริเวณข้างๆมันจะมากินเหยื่อนะครับ ส่วนหัวเชื้อน้ำมันจะเคลือบที่ตัวเหยื่อ พอกุ้งเข้ามาบริเวณนั้นมันก็ซัดเหยื่อเราเลยครับ มีอาการอีกแล้วครับ มีอาการอีกแล้ว พา ทุ่นเราไปแล้วครับพาทุ่นเราไปแล้ว ตั้งคันไว้ครับตั้งเอ็นไว้ ให้เอ็นลอยจากผิวน้ำนะครับให้เอ็นอย่ากระทบน้ำตัวนี้ทุ่นเริ่มถอนแล้วครับ ทุ่นเริ่มถอนผมลองชั่งดูครับ มีน้ำหนัก กระตุกเบาครับเรียบร้อยครับ สวรรค์ของนักตกกุ้งครับทุ่นถอน เต็มปากครับ ตัวนี้นะครับหลุดจากปากนะครับไปเกาะที่ปีนะครับ เราสังเกตดูถ้า balance ของเบ็ดดีนะครับ ถ้ามันหลุดจากปากก็ไปเกี่ยวที่ปี นิดเดียวก็ทะลุแล้วครับเห็นไหมครับ ทำการเกี่ยวเหยื่อครับ จุ่มที่หัวเชื้อน้ำ แล้วก็จุ่มที่หัวเชื้อผง นะครับ หลังจากนั้น ตัวนี้นะครับจะลองเล่นที่ออกดู ใบไม้นะครับมันจะสามารถที่จะต้านล็อกได้นะครับมันจะสไลด์เหมือนกับ wakeboard เลย ลงไปก็มีอาการเลยครับ ถ้าอยู่อย่างเงี้ยก็คือมันสไลด์กับน้ำนะครับ เราสังเกตดูว่า ออกจะไม่สามารถพัด ทุ่นของเราไปได้ นะครับ เราก็ล้างสายไว้นิดนึงนะครับทำสายสั้นๆ อันนี้คืออาการ ของแรงออกนะครับ ขยับไปขยับมาอย่างนี้ นี่อาการกุ้งเป็นอย่างนี้นะครับมันจะจมลงไปอย่างนี้ อันนี้คือกุ้งกินนะครับ เห็นไหมครับอาการมันจะแตกต่างกันเลย เราก็รอครับ มีอาการแล้ว ไหมครับมีอาการแล้วครับ เห็นไหมครับอาการแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับกุ้งกินกับแรงร็อก ตอนนี้จมค้างแล้วครับ โอ้พื้นที่มันแคบ ผมก็ชั่งดูครับ ผมก็ทำสายไว้รอครับ เริ่มจมแล้วครับ ปลายเริ่มจมค้างแล้ว ไปเริ่มจมค้างแล้วครับผมลองชั่งดูครับ มีน้ำหนัก มีน้ำหนัก โอ้โห เอาใหม่ครับพลาดไปครับ ตรงนี้น้ำตื้นนะครับผมปรับ ใบไม้ลงนิดนึง นะครับเพราะว่าตรงหัวบ่อน้ำตื้นทุ่นถอนไม่รู้อาการ ผมปรับใบไม้ลงนิดนึงครับ มาเล่นที่ตำแหน่งอ็อกนะครับเกี่ยวเหยื่อไป จุ่มหัวเชื้อน้ำจุ่มหัวเชื้อผง สนุกครับวันนี้กุ้งกินดีมากเลย กุ้งเยอะด้วย ทำการเกี่ยวเหยื่ออีกชิ้นหนึ่งครับ เหยื่อเกือบหมดแล้วครับเหลืออีก3ชิ้น ทำการจุ่มที่หัวเชื้อน้ำจุ่มที่หัวเชื้อผง ทิ้งไปบริเวณล็อกเหมือนเดิมครับ ล้างสายไว้ครับให้มันโตขึ้นอย่างนี้เลยครับ อันนี้คือแรงอ็อกนะครับ อันนี้คือแรงอ็อก มันจะโตขึ้นอย่างนี้เลยครับ นี่ครับมันจะโตขึ้นอย่างนี้เห็นไหมครับเริ่มจมแล้ว อันนี้คืออาการกุ้งนะครับ มันจะแตกต่างกันเลยนะครับอาการกุ้งกับอาการแรงของอ็อก นะครับ ต่อไป ผมจะทำการดูอาการของทุ่นแล้วจะวัดเลยนะครับไม่ชั่งนะครับ ทิ้งลงไปครับ ทิ้งลงไป อันนี้สายวัดนะครับสายวัด เราลองดูว่าจะเป็นยังไง มีอาการแล้วครับมีอาการแล้ว มีอาการแล้ว ไม่ชั่งนะครับไม่ชั่ง จมค้างแล้ว กำลังเล่นอยู่ครับกำลังเล่นอยู่ นอนแล้วครับวัดเลยนะครับ เห็นไหมครับสายวัดไม่ชั่งครับ อันนี้วัดเลยครับไม่ชั่งครับสายวัด เพราะนั้น เบ็ดตั้ง 100% นะครับ จะชั่งหรือจะวัดก็ได้อันนี้วัดเลยนะครับไม่ได้ชั่งนะครับ ดูอาการแล้วสับเลยครับ แต่ผมว่า สายวัดนี่มันกว่าครับไม่ต้องชั่งให้เสียเวลาครับ สับติดก็ติดขึ้นมาเลย ไม่ติดก็วึด ชนหลังคา ต่อเนื่องเลยครับเกี่ยวเหยื่อ โอ้ยเหยื่อเหลือน้อยแล้ว เกี่ยวที่ปลายนะครับ จุ่มหัวเชื้อน้ำจุ่มหัวเชื้อผง ถ้ากุ้งกินดีอย่างนี้สนุกครับ หรือมันเดินผ่านเนี่ยเราทำการล้างสายเลยครับ แต่วันนี้กุ้งมันกินมันเลยสนุก แต่วันไหนถ้ากุ้งไม่กินมันเดินผ่านมันเดินเยอะ เราก็ทำการล้างครับ ทิ้งลงไปครับ มีอาการอีกแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ถ้าไปอย่างนี้ผมทำการล้างไว้ครับ ล้างสวนตรงข้ามครับ ล้างสวนล้างสวน ดูที่ปลายคันครับ ปลายคันงอ ปลายคันงอ ทำการกระตุกนิดเดียวครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ ทำการกระตุกนิดเดียวครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ โอ้โห ตามสูตรเลยครับ ยังพูดไม่ขาดคำเลยครับ ถ้ามันล้าง ถ้ามันไปอย่างนี้ เราล้างสวนไว้ตรงข้ามครับ เบ็ดตั้ง 100% จะทำการพลิกตัว ทำการพลิกตัวแล้วก็เกาะที่ก้ามที่หน้าที่ปีเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อาการอย่างนี้มันไม่เข้าปาก ตัวนี้เข้าปีนะครับ เห็นไหมครับ วัดนิดเดียวทะลุปี ยังพูดไม่ขาดคำเลยครับ อาการกุ้งไม่กินเนี่ย มันเดินพาเดินอย่างเงี้ย เราล้างสวนทางเลยครับ มันพาเดินไปทางขวา เราล้างคันมาทางซ้าย ดูปลายคันงอ นะครับ พอปลายคันงอเสร็จปั๊บ กระตุกสวนเลยครับ เรียบร้อย นี่คือเบ็ดตั้ง 100% นะครับ มันจะพลิกตัวแล้วก็ เกาะที่ก้าม เกาะที่ปี เกาะที่หน้า วันนี้เราได้ดูอาการครบทุกแบบเลยนะครับ ครบทุกรูปแบบเลย ทั้งการล้าง การชั่ง การวัด กุ้งกินดีครับ วันนี้กุ้งมันเยอะ เรามาดูอาการทุ่นนะครับ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมกุ้งกินดีจัง อาจจะไม่ใช่เพราะหัวเชื้อก็ได้นะครับ เพราะว่ากุ้งมันเยอะ มีอาการอีกแล้วครับ มีอาการเบาๆแล้วครับ ถึงอาการเบาๆเราก็รู้ได้นะครับ เพราะใบไม้น่ะมันเห็นน้ำกระเพื่อมรอบใบไม้เลย นะครับ เริ่มจมค้างแล้ว ผมจะวัดนะครับ ตัวนี้ไม่ชั่งนะครับ ผมจะวัดดูเลยดูอาการนอนแล้วครับ นอนแล้ว พออาการนอนผมก็ วัดเลยครับ นี่ครับ ข้อเสียของการวัด ติดก็คือติด ได้ก็คือได้ไปเลยครับ มันดีครับแบบวัดเนี่ย เทคนิคการวัดของผมนะครับ อ่านทุ่น การกินมันจะมีอยู่2อย่างนะครับ ก็คือกินแล้วก็จมค้างลงไป ถ้าจมค้างสัก 3-4 วิ ผมก็ทำการนับในใจแล้วก็วัดเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือทุ่นถอน ผมก็จะทำให้เอ็นตึงแล้วผมก็วัดเลยครับ นี่คือเทคนิคการวัดของผม มีอาการอีกแล้วครับ ตอนนี้มันก็กำลังกินอยู่ผมก็ยกสายขึ้นมานะครับ เริ่มถอนแล้วครับเริ่มถอนผมก็ทำการทำให้สายตึงแล้วก็วัดเลยครับโอ้โห อีกตัวหนึ่งครับเร็วๆเลยครับ สังเกตดู วัดนี้หลุดไป2แล้วนะครับได้มา1แต่มันครับการวัดเนี่ย เราเสี่ยงได้เสี่ยงเสียไปเลยครับ เอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยถนัดการวัดเท่าไหร่นะครับ ผมถนัดการชั่ง ทิ้งลงไปครับ พอทิ้งลงไป ก็รอครับมีอาการแล้วครับ เห็นไหมครับทุ่นใบไม้อาการเห็นเร็วมากนะครับเพราะว่ามันใหญ่ครับ ตอนนี้กำลังเล่นอยู่ครับกำลังเล่นอยู่ มีอาการเบาๆครับจมค้างครับจมค้างอย่างนี้ ยังเด้งอยู่ถอนครับถอนขึ้นมา กำลังเล่นอยู่ครับ จะถอนหรือเปล่า ถอนแล้วครับวัดเลยครับโอ้โห เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งครับ <laughs> มันมากครับการวัดเนี่ย วัดติดก็ติดเลยครับ ไม่ติดก็วืดไปเลยครับ ทุ่นถอนก็คือวัดให้ทันครับถอนปั๊บสับปุ๊บ ทำให้เอ็นตึงค้างไว้เลยครับ ทุ่นถอนปั๊บสับปุ๊บเต็มปาก หลุดก็คือหลุดได้ก็คือได้ไปเลยครับวัด มันสะใจดี พอลงไปก็มีอาการเลยครับ เริ่มมีอาการแล้วผมก็ทำเอ็นให้ลอยจากผิวน้ำนะครับ กระดกลงไปแล้ว กระดกลงไปแล้ว ลากไปแล้วครับลากไปแล้ว กระดก นะครับถอนถอน ถอนแล้วทำการชั่งดูครับพอมีน้ำหนัก กระดกครับเรียบร้อยครับ นี่คือการชั่งครับ ทะลุปีครับตัวนี้ อันนี้คือสายชั่งนะครับ พอมีอาการยกเอ็นขึ้นให้เหนือน้ำนะครับให้ทุ่นทำงานเต็มที่ พอทุ่นทำงานเต็มที่ เราก็ทำสายให้ตึงสายให้ตึงแล้วเราก็ชั่งดูครับถ้าปลายคันมันงอลง ก็คือมีน้ำหนักของกุ้งเราก็กระตุกนิดเดียวครับ เริ่มมีอาการแล้วครับ เห็นไหมครับ กุ้งเล่นเบามากนะครับ แต่เราก็เห็นอาการของมันนะครับ เพราะว่าทุ่นใบไม้เนี่ยมันใหญ่มันดูง่ายเห็นไหมครับ กระดกแล้วครับ พอทุ่นเริ่มมีอาการเราก็ทำการ ยกเอ็นให้ลอยจากผิวน้ำครับ เริ่มนอนแล้วครับ เริ่มถอนแล้ว พอเริ่มถอนผมก็ลองชั่งดูครับ พอมีน้ำหนักกระตุกครับ เรียบร้อยครับ ทุ่นถอนคือสวรรค์ของนักตกกุ้งครับ เต็มปาก นะครับ ทุ่นถอนคือสวรรค์ของนักตกกุ้ง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝาก ติดตาม เพจครูเอเบ็ดตั้ง 100% นะครับ เพจครูเอเบ็ดตั้ง 100% ฝากกด Subscribe ในช่อง YouTube นะครับ อันนี้ก็คือเบ็ด ตั้ง 100% กับชุด ตก ใบไม้ทุ่นกระดก เบ็ดตั้ง 100% จะสับก็ได้ จะชั่งก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ สำหรับทุ่นใบไม้กระดกนะครับ ผมก็ทำมา 5 สีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคะสี ตัวนี้ก็สีเขียว สีดำ สีส้ม สีเขียว สีเหลือง สีชมพู สีเขียว แล้วก็สีเหลืองส้มนะครับ ตัวที่ผมทำคลิป ตัวนี้ขายดีสุดครับ เลยทำมาเยอะหน่อย ชุดพร้อมตกชุดละ 200 บาทนะครับ ค่าส่ง 30 บาท ใครสนใจก็ สามารถสั่งได้นะครับ ที่เบอร์โทร 095-669-2971 สรุปข้อดีข้อเสียของทุ่นใบไม้นะครับ ใบไม้กระดก ข้อดีก็คือ มันใหญ่ครับ ทุ่นใบไม้มันใหญ่ เหมาะกับคนที่สายตาไม่ค่อยดี มันเป็นทุ่นขนาดใหญ่ อาการ ติดนิดเดียวนะครับ กุ้งมาแตะนิดเดียวเราก็เห็นน้ำกระเพื่อมบริเวณรอบทุ่นแล้ว ทุ่นใบไม้เป็นทุ่นขนาดใหญ่ ต้านอ็อกได้ดีครับ มันจะต้านอ็อกเหมือนกับเซิร์ฟเลยครับ แต่เราต้องทำการ รั้งสายให้ตึงไว้เพื่อที่จะให้ตำแหน่งของเบ็ดอยู่ที่บริเวณอ็อก ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราตั้งให้ปลายมันกดลงไปที่น้ำนิดนึง พอทุ่นถอนมันจะแบนราบกับน้ำเลยครับ เราจะสังเกตง่าย ข้อเสียครับ มันมีขนาดใหญ่ครับ ในกรณีที่กุ้งเล่นเบาๆ อาการมันจะช้าครับ แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนไปในตำแหน่งที่น้ำตื้น ทุ่นมันจะทำการนอนราบกับผิวน้ำ ในกรณีนี้ถ้ากุ้งกินถอนเราจะไม่รู้ครับ ถ้าใครต้องการที่จะใช้นะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน เราใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน ถ้าเราเล่นไกลๆนะครับ กลางบ่อ เรามองไม่ถนัด ถ้าเราใช้ทุ่นเล็ก มันก็มองอาการไม่เห็นครับ เราต้องใช้ทุ่นขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นในการตกกุ้งเราต้องดูกับสถานการณ์ที่เราไปในวันนั้นด้วย ก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ